หลุม3ครับ ได้เบอร์ดี้ดำครับห่างจากเส้นขาวประมาณสัก5 นิ้วได้ สั้นไปแล้วหนึ่ง สู้เขาสู้เขา อ้าวไปทำไมล่ะนะบ่อน้ำอ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ไม่ดำแล้วเรามอมกันเองครับ เฮ้ยออยกินได้ด้วยเหรอ ฮะมีเอาพอแล้ว เอาไหนบอกพ่อไหนบอกพ่อ เป็นไงเป็นไงเป็นไง แซ่บ อ๋อสองคนใช่ไหม
มีออนปาวาเนียนะมึง เห็นว่า ไหลเข้าแล้วไหลเข้า
มีตัวอะไรมาก่อกวนด้วยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเรียนแบบนายหลัง
ยอดว่ะ
ได้อยู่ไหลไปไหลไป
หายแล้วเหมือนกันเลยอ่ะ
ไหลไปเหมือนกันเลย
เฮ้ยสองสมชายเหมือนกันเลย เป็นไงนายเป็นยังไง
ถ่ายเลยลบทิ้งลบทิ้ง
เองเลย แซ่บ
นี่หว่า
โอ้วันนี้มือหนึ่ง TPI ครับแต่ละที่ที่ท่านอยู่ได้แบบธุรกันดารสุดๆครับ <laughs> ก๊อฟไม่เอาอ่ะเหล็กไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมแบกเสา คนนี้หามจั่วคนชั่ว แบกเสา เออ
เลยเบาเลย เลยเบา
พัดไปหาส้นตีนพี่แล้ว ทำไมพัดไปหาส้นตีนพี่แล้วมันไม่ถึงเลย
มันก็ไป โอเคสวยครับ หล่อมากหล่อมาก โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ